ทายตัวละครจากหนังดังครับผม ข้อละร้อยแต่ทีนี้พี่ขอถามก่อนกดติดตามพี่อยู่ปะ
กดค่ะ
กดค่ะ
ทุกคนเลยเหรอ
ค่ะ
นี่ตัวอย่างของเด็กไทยเพิ่มเป็นข้อละสองร้อยครับเอ้ยนี่กดติดมีห้าข้อครับรวมกันพันหนึ่งแบ่งกันเองนะโอเคเริ่มเลยนะต่อเป็นชื่อตัวละครนะชื่อจริงๆของมันหรือชื่อเล่นที่อยู่ในเรื่องก็ได้เริ่มแล้วนะครับเอ้า
เออเชี่ยวกุด
เคี้ยวกุด
เฮ้ยถูก สองร้อยข้อต่อไปนะ
ตัวที่มันขี่อ่ะพระเอกอ่ะ
ชื่ออะไร
อะไรอะไรฮิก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 
ฮิกเลย
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
ยอมยอมยอม
เฉลยนะครับฮิกครับครับชื่อฮิกครับคุณยัง ไม่คุณ <laughs> ต่อนะต่อนะ
อ๋อที่เป็นหุ่นยนต์อ่ะเมแกนเอ้ย
ไอไอ้นั่นอ่ะ ไม่
เฉลยนะครับ
เมแกน
ถูก ฮิกครับหน้าถูกไม่ถูกนะ
มัง
บ้าจริงตัวละครไหน
ไอ้นั่นอ่ะไอจุลสิก
ตัวนี้นี่แบบเด่นมากเลย
มันชื่ออะไรวะ
ทีเล็ก
อะไรนะอะไรนะ
ทีเล็ก
ทีเล็ก
มั่นใจไหมเอ้ามั่นใจไหม
เอามั่นใจมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจนะเฉลยนะครับไทแรนโนซอรัสหรือทีเล็กถูก สุดท้ายแล้วนะครับภาพนี้คือใคร
แฟนของฮิปครับ
ที่ครับยังไม่รู้เลยตัวนี้จะรู้ไหมวะ
เอสปา แอสเปอร์
เอ้ย
แอสซ่าไหม
เอสกา
เออ
แอสทริด
โอ้โหไม่ใกล้เลย
ไม่ไกลเลย รวมนะครับหกร้อย นี่ครับแบ่งกันเองนะแบ่งกันเองนะตอนนี้นะครับเมเจอร์จับมือกับทางเป๊ปซี่ด้วยนะเขาจัดแพ็กเกจสุดคุ้มเป็นแบบ Mega Movie Pass ครับราคาพิเศษเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับได้ตั๋วหนังสี่ใบวิมาสี่คน
แล้วดูเรื่องอะไรได้บ้างครับ
มีเรื่อง Jurassic World Rebirth ครับผมแล้วก็เมแกนสองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเข้านะก็คือ How to Train Your Dragon เป็นแบบ Live Action อะแค่นั้นยังไม่พอนะยังได้ป๊อปคอร์นอีกสองกล่องและเป๊ปซี่ไปอีกสี่แก้วฟรี
โคตรคุ้มอ่ะ
พร้อมกระเป๋าลิขสิทธิ์แท้จากเรื่อง Jurassic World Rebirth จำนวนหนึ่งใบแบบจุ่มสี่นะคิดว่าคุ้มไหมครับ
โคตรคุ้มครับผม
จะเก็บเซตเนี้ยนะครับไว้ใช้กับแฟนหรือว่าจะชวนเพื่อนมาดูทีเดียวเลยก็ได้นะฮะ Mega Movie Pass เปิดขายที่หน้า Box Office ของเมเจอร์ทุกสาขาที่ร่วมรายการครับตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนาถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดเพราะฉะนั้นก็รีบๆไปซื้อก่อนไปฝากวาร์ปหน่อยครับ
underscore D A R I N จุด R I N ค่ะ
B E N J I I R A ค่ะ
T H A N A ดอท เก้าครับ
T O N N A M จุดขีดจุด N ค่ะ